สุขสำบายดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องไปทุกพื้นที่เข้าสู่ช่องอีสานบ้านป่านะครับเมื่อนี้ นำพาพี่น้องไปหาอยู่หากินนะครับ เลาะโคกเลาะผู้ จุดหมายปลายทางอยู่ที่ หน่อไม้ไร่นะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายๆฤดูแล้วนะครับ กลับมาลุ้นน้ำกันนะครับว่าเมื่อนี้ อีสานบ้านป่านะครับ สิมาหรือว่าหมานจังใดนะครับเพราะว่า ก็อย่างที่บอกนะครับเพราะว่าเป็นช่วงปลายฤดูแล้ว หน่อไม้ก็จะ เหลือหน่อยนะครับบ่หลายปานใด แต่ก็จะพยายาม หาให้ได้นะครับ หาให้ได้พอได้มาต้มกินกับพุทกับเจียวนะครับเดี๋ยวลุ้นกันไปเลยครับผม ครับผมตอนนี้ก็มาเจอ หนอแรกแห่งมันของรายการแล้วนะครับผม ก็ถือว่ามีหนออยู่นะครับหนอใหม่ หนองามนะครับงามเติบอยู่นะครับผม ถือว่าหนองามเนาะนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงปลายฤดูแล้วนะครับ แต่ว่าก็ ยังคงมีหนออยู่นะครับ จะเป็นส่วนหนึ่งที่เหลือตา ครับพี่น้องก็มาหาอยู่หากินนะครับนี่ หนองามนะครับเอา หนอแรกนะครับผม คาดว่าน่าจะมีอีกเรื่อยๆนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับผมนี่อีกหนอหนึ่งนะครับ หนออาจจะไม่ใหญ่ แต่ว่าก็ พอได้ไปเติมกันนะครับผม ครับถือว่าเป็น หน่อไม้ที่ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ ครับผมอีกหน่อหนึ่งครับงามๆอยู่นะครับ หน่อนี้นะครับ ต้องใส่เรือตาคนนะครับเพราะว่า คนมาหาใหม่ๆอยู่นะครับ แล้วเป็นเบิงบะทัวนะครับอ่า หน่อเนื้องามนะครับ ตัวนี้ก็อีกหน่อหนึ่งนะครับ พอได้อยู่นะครับเนี่ย หน่อบ่ใหญ่แต่ว่าก็ เอาไปปอกต้มแซ่บนะครับนี่ครับอีกหน่อหนึ่งครับผม ครับพอได้อยู่นะครับ หน่อบ่ได้ใหญ่บ่ได้ยาวนะครับแต่ว่า พอได้ไปเติมกันนะครับ รอครับผม ตอนนี้หน่อยนะครับ เล็กอยู่แต่ว่าอร่อยนะครับผม อ่านี่ครับอีกหนอนหนึ่งครับ งามๆนะครับหนอนนี้หนอนยาวแต่ว่าก็บ่ได้หนอนใหญ่นะครับแต่ว่าก็โอเคอยู่นะครับผม หนอนนี้ก็ อีกหนอนหนึ่งนะครับ มีดจิ้มขึ้นมานะครับพอได้นะครับบ่ใหญ่แต่ก็ ต้มแซ่บอยู่นะครับ ครับผมอีกหนอเนื้องามนะครับ ถือว่างามเติบอยู่หนอนี้นะ ครับ โอ้เสียดายนะครับจิ้มลงไปบ่ลึกปานใดนะครับ ก็เลยได้ ส่วน ความจริงต้องได้ความจิ้มลงไปลึกกว่านี้นะครับก็จะได้ส่วนที่อ่อนลงไปอีก หลายเติบอยู่นะครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับผม ถือว่าหนองามอยู่นะครับ หนอหนึ่งนะครับ เอาบ่ยาวนะแต่ว่าก็พอได้นะครับ สั้นๆนะครับ แต่ว่าบอกเลยนะครับว่าต้มแซ่บหลายนะครับนอนสั่นแบบนี้ นี่ส่วนมากก็จะเป็นแหนงแล้วนะครับผม เป็นแหนงนะครับ นี่ครับนี่เป็นแหนงแล้วนะครับ ก็พอได้ต้มอยู่นะครับ ครับผมนอนหนึ่งนะครับ ครับผม ทางนี้นะครับเห็นแวบๆนอนนะครับ นองามอยู่นะครับ ครับก่อนละนอสองนอไปนะครับผม ไปเติมกัน นะครับเพราะว่าเป็นช่วงปลาย ปลายฤดูกาลแล้วนะครับหน่อไม้ก็จะหาอย่างนิดนึง แต่ว่าก็ยังพอหาได้อยู่นะครับ ปลาก็ ไม่ค่อยหกปานใดนะครับมื้อนี้ก็มาสวยๆ ครับ มันก็เลยจะบ่ค่อยมืดปานใดแต่ว่าบรรยากาศก็อึมครึมอยู่นะครับ ยังคงมี ฝนตกเลี่ยนๆโปรยไปบ้างนะครับในบางช่วง น้องครับเห็นอยู่ไกลๆนะครับ นอนี่เป็นนอที่ถือว่างามนะครับ โดยเฉพาะช่วงปลายฤดูแล้วแบบแบบนี้นะครับ ถือว่างามคักอยู่นะครับผมเนี่ย นะครับ เดี๋ยวมาเห็นโดดเด่นเลยนะครับนอนี่ อ่ะขออนุญาตเอามือหาก่อนเลยนะครับ นองามนะครับนอนี่ครับผม นอนี่ก็ถือว่างามอยู่นะครับผมนอยาว แสดงว่าแถวนี้อาจจะยังบ่มีคนลงมาสำรวจนะครับ ก็เลยเหลือจนยาวปานนี้นะครับผม งามๆครับ นอนน้อยๆนะครับ เพิ่มกัน ครับต้มแซ่บอยู่นะครับน้อยๆสำเนียงก็ได้นะครับ จุดนี้ก็มีอีกนะครับ นอบัวใหญ่ ก็พอได้อยู่นะครับ ไปปลายนะครับ สองนอนะครับมันนี้ ครับฟังทางนี้นะครับ นอหนึ่งนะครับ สองสามนอเติมกันครับ ก็ได้ไปต้ม นี่ครับอีกนอหนึ่งนะครับ ตอนแรกก็ขึ้นมาเนี่ยก็ย่านโมได้นะครับ เพราะว่าคนก็มาหาหลายแล้วก็เป็นปลายฤดูแล้วนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะก็พอได้อยู่นะครับ นี่ครับผมอีกนอหนึ่งนะครับ งามงาม งามอยู่นะครับนอนี้นะครับ เติมกันไปเรื่อยนะครับ ขอละนอสองนอ นอน้อยนอใหญ่ส่วนมากก็จะเป็นนอน้อยๆนะครับ หน่อไม้ช่วงนี้ก็จะหายากแน่นะครับบางกอก็ มีบางกอก็บ่มีนะครับส่วนมากก็จะเป็นแหนง นะครับ ผู้หันมากอนี่นะครับ พอนองามอยู่นะครับนี่ นอนี่นะครับแต่ว่าข้างๆมีคนเอาแล้วแสดงว่านอนี่ เอาไปโดนเติมแล้วนะครับนอนี่ก็ดี ตอนนั้นก็อยู่ใต้ดินอยู่นะครับเพิ่งจะโผล่ขึ้นมา ก็เลยบ่ถึกออกไปนะครับ เศษอีสานบ้านป่านะครับผม นองามนะครับ ไปต้มกินกับแจ่วกับป่นนะครับแซ่บหลายครับ นี่นอนน้อยๆหลายอยู่นะครับผม นอเป็นแหนงน้อยๆนะครับ นอนหนึ่งนะครับ ก็นอยาวๆก็มีนะครับ เอาไปไปนะครับ ก็นอแหนง นิดหน่อยนะครับก็พอได้อยู่นะครับผม พอได้เติมกัน หน่อยๆแต่ว่าต้มแซ่บนะครับ ครับผม ก็ถือว่าเสร็จภารกิจในการ เดินทางหาอยู่หากินมื้อนี้นะครับ หาหน่อไม้ไร่ ก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ จักสิได้น้อยได้หลายปานใดนะครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นช่วง ปลายฝนแล้วนะครับหน่อไม้ก็สิหายากแน่ ก็จะบ่ได้หลายคือช่วง แรกๆนะครับผม มื้อนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ บ่หลาย ครับแต่จักต้มน้อยๆนะครับผมนี่ หน่อกับบ่งามนะครับมีแค่หน่อน้อยๆ เป็นแหนงซะส่วนใหญ่นะครับผม นี่ครับผม ก็มีหน่อใหญ่บ่กี่หน่อนะครับนอกนั้นก็เป็นหน่อน้อยๆนะครับก็เป็นแหนงน้อยๆแน่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ เอาไป ล้างดีๆนะครับต้ม กินกับป่นกับแจ่วนะครับก็แซ่บอยู่นะครับผม ขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกพื้นที่นะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรายการจากอีสานบ้านป่า นะครับฝากช่องน้อยๆเอาไว้ในอ้อมอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องสู่ผู้สุขคนนะครับฝากช่องอีสานบ้านป่า ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปของอีสานบ้านป่านะครับขอบพระคุณทุกแรงแรงใจที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามารับชม ขอบพระคุณที่เป็นพลังเป็นแรงใจให้กัน ตลอดมานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้อำลาพาจากกันไป สำบายดีกับสุขสุขคนบ่เจ็บบ่จนเงินทองเตรียมทงเตรียมทาไปแล้วสวัสดีครับ